ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไปนะคะเมื่อต้นรายการปัญหาเรื่องของโรควุ้นตาเสื่อมนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาสอบถามรายละเอียดนะคะกับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราเลยนะคะอาจารย์คะเรื่องของโรควุ้นตาเสื่อมค่ะมีสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ครับวุ้นตาเสื่อมก็เป็นอาการหนึ่งของปัญหาตานะครับ ปัจจุบันนี้ ปัญหาของตาเกิดขึ้น มากมายนะครับ เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากทีเดียว แต่น้ำวุ้นตาเสื่อมเนี่ยรู้สึกจะมากที่สุด
ค่ะ
ประมาณ สิบสี่ ล้านคนของคนในประเทศไทย
โอ้ยถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะอาจารย์
ใช่แต่ว่าเราเป็นเราก็คิดว่ามันไม่อาไม่ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมัน
ค่ะ
ถ้าพักสายตามก็หายไป แต่บางคนเนี่ยเขาไม่หายง่ายๆ เพราะว่าเขาต้องใช้สายตา ทำงานทำการของเขาตลอดเวลา
ค่ะ
อาการมันก็จะหนักขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย
ภาวะวุ้นตาเสื่อมอะค่ะอาจารย์อาการของมันนะคะมันจะเป็นยังไงอะคะสมมติคุณผู้ชมดูอยู่อาจจะแบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตัวเองเป็นวุ้นตาเสื่อมหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ๆครับ ครับ ครับ ประการแรกทีเดียวนะครับ น้ำวุ้นตานะฮะก็เป็นสารใสๆเนี่ยเป็นคล้ายเจลอยู่ภายในภายใน ลูกตาส่วนหลัง
ค่ะ
องค์ประกอบส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้ำ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือสารอาหารนะครับ สารอาหารนี่มันจะลายละลายอยู่ในเจลนี้ในน้ำนี้ก็เพราะนั้นน้ำที่ น้ำวุ้นตาเนี่ยก็เหมือนกับเจลนะครับอยู่ในกระบอกตา
ค่ะ
มันจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้แสงผ่าน แล้วก็ให้อาหารแก่จอประสาทตาและเซลล์ ผนังลูกตาชั้นในนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็เป็นตัวพยุงลูกตาให้คงรูป ถ้ามีภาวะใดก็ตามที่ทำให้บางส่วนของน้ำวุ้นตาเนี่ยขุ่น เราก็จะรู้เห็นเหมือนเงาลอยไปลอยมา อาจจะมีรูปร่างแตกต่างกัน เช่นเป็นจุดเล็กๆ คล้ายลูกน้ำ เป็นวงกลมหรือเป็นเส้น
อืม
คำถามคือว่าทำไมจึงขุ่น ก็เพราะสารอาหารมันตกตะกอน มันก็มีความหนาแน่น แสงก็ทะลุไม่ผ่าน เพราะนั้นก็เลยเห็นขุ่นๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือภาวะวุ้นตาเสื่อมนั่นเองนะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายขึ้นเมื่อเวลามองไปยังผิวที่เรียบ และเป็นสีที่อ่อนอย่างเช่นผนังห้อง
อืม
กระดาษสีขาวหรือท้องฟ้า นี่คือคล้ายๆกับหยักไย่
อ๋อ ค่ะ
นะคล้ายๆหยักไย่
เหมือนมีอะไรติดอยู่ในลูกตาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วมันก็จะลอย
อ๋อ
หลายๆคนก็คิดว่าสงสัยมีฝุ่นอยู่ข้างในแต่พยายาม
พยายามจะเขี่ยออกก็ไม่ออกอืม
มันไม่ออกนะครับ หรือบางครั้งก็จะคล้ายๆลูกน้ำ
โอ้โฮ ค่ะ
ลอยไปลอยมานะครับ และในบางครั้ง อาการถ้ามันหนักขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะมีแสงแวบๆที่หัวตาใต้ตา
อืม อืม
เหมือนกับแฟลบนะฮะ
ค่ะ
อาการตรงนั้นอ่ะมันเริ่มเป็นอาการที่หนักแล้วนะครับ
อืม
เมื่อมีอายุมากขึ้น น้ำวุ้นตาก็จะหดตัวเป็นจุดอย่างที่พูดถึงนี่นะครับเกิดขึ้นจากการตกตะกอนนะครับ
ค่ะ
ก็ เมื่อมันหดเป็นตัวกรมันจะทำให้มีภาวะการหดลงของวุ้นตานะครับ ถ้าวุ้นตาหดหดมากๆ มันจะดึงวุ้นตาเนี่ยแยกออกจากจอประสาทตาข้างหลัง นะเพราะมันเป็นตัวที่อยู่ในเบ้าตาทั้งหมดนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมกันเป็นกลุ่มก้อนทำให้มีลักษณะทึบแสงนะทำให้เห็นเป็นเงาเกิดขึ้นนะครับหดมากแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดการฉีกขาดแล้วก็มีเลือดออกที่วุ้นตานะครับ อาจจะเกิดการสูญเสียการมองเห็นได้ แล้วก็ไม่รู้จักวิธีการรักษาสักวันหนึ่งมันก็จะทำให้ลำบากกับเรา
คือมีโอกาสที่จะมองไม่เห็นได้ใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไปเรื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ทีนี้วัยรุ่น ไม่ได้มีอายุเยอะเลย
ๆมีโอกาสไหมคะ ค่ะ
วัยรุ่นสังคมก้มหน้า
อ๋อปัจจุบันสมาร์ทโฟน
ใช่ สมาร์ทโฟน
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ smart เฉพาะรถไฟฟ้าใต้ดินนะ
อืม
smart กันบน บี ที เอส
อืม บางทีก่อนนอนนะคะอาจารย์มืดๆปิดไฟแล้วแสงส่องเข้ามาอย่างงี้ก็
อ่า ครับ นั่งอยู่ในรถ
มีโอกาสไหมคะ
แม่ขับรถพ่อขับรถตัวเองก็ดูของตัวเอง
อืม อา
โดยเวลาเคลื่อนเนี่ยเคลื่อนที่เนี่ยสายตาเราต้องจับภาพ
อืม
ใช้มากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วสายตาเนี่ยจะต้องมันต้องมองทะลุผ่านโฟกัสผ่านกระจก
โฟกัส อืม ค่ะ
สองชั้นสามชั้น เพราะฉะนั้นสายตามันก็ใช้มากนะใช้มากมันก็ตรากตรำการทำงานของตามากๆ
ค่ะ
อาการของน้ำวุ้นตาเสื่อม
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นในสังคมก้มหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้สถิติมันถึง สิบสี่ ล้านคนเมื่อรวมกับคนที่มีอายุแล้ว
อืม หมายความว่า สิบสี่ ล้านคนเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุอย่างเดียว
ใช่ครับ
เพราะปัจจุบันก็คือวัยรุ่นก็เป็นได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วนับวันก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
หน้าที่ของเรา ถ้าเราต้องการให้สภาพปกติเกิดขึ้น ซึ่งเราก็สามารถทำได้ โดยการใช้สารสกัดที่เราได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะฮะ แล้วก็ผสมกันลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพกัน แล้วก็ทดสอบวิธีการของเราก็คือว่าให้อาสาสมัครใช้วันละสี่แคปซูล แล้วก็ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบห้า วัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู
ค่ะ
ว่าไอสารที่มันหลั่งเยอะเกินไปจนว่ามีปัญหาเนี่ยมันหลั่งน้อยลงหรือไม่นะครับ
อืม
เราก็จะพบว่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นี่คือถ้ามันมากเกินไปมันจะทำให้มีปัญหาตาเสื่อมนะฮะโดยเฉพาะวุ้นตาเสื่อมก็เกิดขึ้นเนื่องจาก ที เอ็น เอฟ อัลฟา นี่สูงไปภายใน สิบห้า วัน มันลดลงเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อเทียบกับไอ้สีชมพูอ่อนนะฮะ
ค่ะ
ชมพูอ่อนก็คือคนที่ใช้แคปซูลแป้งนะครับ แต่คนที่ใช้แคปซูลเราจะเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่ทำให้เกิด มันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือลดเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์อืม
ลดลงไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะ interleukin หกนะฮะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักเลยอีกตัวหนึ่งของวุ้นตาเสื่อม มันก็ลดลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ interleukin หก อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเหตุหลักๆของการเกิดวุ้นตาเสื่อมก็ลดไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วน interleukin สิบเจ็ดนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งเช่นกันจากข้อมูลตรงนี้มันก็ยืนยันชัดเจนว่าการที่เราใช้แคปซูลสี่แคปซูลต่อวัน ก็จะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิต ของคนที่มีปัญหาดวงตาโดยเฉพาะวุ้นตาเสื่อม
วุ้นตาเสื่อมค่ะ แล้วก็มีอีกโรคหนึ่งค่ะอาจารย์ เกี่ยวกับเรื่องของตาเสื่อมก็คือจอประสาทตาเสื่อมค่ะอาจารย์
ครับ ครับ จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเป็นอาการที่ จะทำให้ตาบอดนะฮะ เอ่อจะเกิดขึ้นกับคนที่มีอายุนะครับ แล้วก็เป็นเป็นโรคตาซึ่งน่ากลัวมากที่สุด
อันนี้ถือว่าอันตรายกว่าวุ้นวุ้นตาเสื่อมไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ในตาของเราเนี่ย มีสารซึ่งเป็นไขมันและโปรตีนนะไปเกาะอยู่ที่จอประสาทตานะ ถ้ามันมีน้อยก็จะไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามีมากเมื่อไหร่มันก็ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้มองภาพไม่ชัด และเมื่อมีการรวมตัวกันของสารสารเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้น ซึ่งจริงๆก็เราเขาเรียกว่าดรูเซนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะทำให้จอประสาทตาเสื่อมมากขึ้นด้วยนะครับ มีสองประเภท จอประสาทเสื่อมชนิดแห้งนะฮะ ก็จะมีอาการเสื่อมสลายและบางลงของจุดกลางรับภาพจอประสาทตานะแต่ไม่มีเลือดไหลออกจากเส้นเลือด ความสามารถในการมองเห็นก็ลดลงทีละน้อยทีละน้อย แล้วก็มีชนิดหนึ่งคือชนิดเปียกนะ การที่มีเส้นเลือดผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตานะครับแล้วในที่สุดก็มีเลือดไหลออกมา เมื่อไหลออกมาปั๊บ ก็จะทำให้เกิดการตาบอดได้ที่สุดโดยเริ่มจากก็เห็นภาพบิดเบี้ยว
อืม
มืดดำตรงกลางนะครับแล้วก็มันจะขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นนะครับปัจจุบันวิธีการรักษา มาหลายสิบปี ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการฉีดสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมเข้าไปในตาเมื่อกี้เราบอกว่า
อืม
ที เอ็น เอฟ อัลฟา ตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดตาตาเสื่อมได้ เขาก็ฉีดเอาสาร แอนตี้ ที เอ็น เอฟ เข้าไปในในตานะฮะ
เข้าไปในดวงตาเหรอคะอาจารย์
เข้าไปในดวงตาครับเพื่อจะ ระงับ ไม่ให้มีการขยายของจอประสาทตาเสื่อมโดยเฉพาะยิ่ง เลือดไหลออกจากจอประสาทตา ไหลจากเลือดที่อยู่จอประสาทตาถ้าไหลออกเมื่อไหร่ก็ก็บอดเมื่อนั้นนะการฉีดเข้าไปตรงนั้นมันก็จะป้องกัน เลือดไม่ให้ไหลได้นะครับแต่ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่วิธีการที่น่าสุนทรีเท่าไหร่เนาะ
อืม อืมค่ะ
แต่นี่เขาจำเป็นต้องทำเพราะไม่อย่างนั้นโอกาสบอดเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
อีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นใหม่
อืม
แต่ละครั้งก็ หกหมื่นถึงแสน
อืมโอ้โฮ
นะหกหมื่นถึงแสน การวิจัยต่อเนื่องก็พบว่าเขาสามารถจะใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเป็นสารหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันของเรามาใช้ฉีดเข้าตาก็ทำหน้าที่ตรงนั้นได้เหมือนกันกับ
ค่ะ
anti ที เอ็น เอฟ หรือ anti วี เอช เอฟ นะฮะที่เขารู้จักกัน ซึ่งมันก็ยังเป็นการฉีดเข้าตาอยู่ดี มันก็ยังไม่สุนทรีนะฮะจนกระทั่ง นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยในเครือจักรภพคือที่ไอร์แลนด์ เขาก็พบว่าไอ interleukin สิบแปด ที่เขา ใช้ฉีดเข้าตานะ หากฉีดเข้าไปในเส้น ฉีดเข้าเส้นจำนวนมากพอก็จะสามารถทำหน้าที่เดียวกันได้ การใช้ interleukin สิบแปด ฉีดเข้าตาก็ดี ฉีดเข้าเส้นเลือดก็ดี เป็นงานวิจัยที่ค้นพบสำเร็จแล้ว ประกาศความสำเร็จแล้วเมื่อ สองพันสิบสี่ เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ระหว่างการพัฒนา interleukin สิบแปด ให้เป็นยาฉีดเข้าเส้น ซึ่งจะแก้ไขปัญหาคนที่จอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกไม่ให้ตาบอดนะครับ เราก็มีการวิจัยน้ำมังคุดของเราเกิดขึ้น โดยการร่วมมือกับศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรนะครับ แล้วเราก็ให้คนดื่มวันละ สามร้อย มิลลิลิตร สามร้อย มิลลิลิตร นะครับ ก็คือแก้วสูงๆหนึ่งแก้วนะ แล้วก็เอาเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะก็จะพบว่ามีการหลั่งสารลดลงของตัวที่จะทำให้เกิดการเสื่อมของดวงตานะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เป็นสิ่งที่สามารถใช้ถนอมดวงตาได้ แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมา คือ interleukin สิบแปด
อืม
เมื่อกี้เราบอกว่า
Interleukin สิบแปด
เป็นสารที่ต้อง
ฉีดเข้า
ฉีดเข้าตาหรือฉีดเข้าเส้นเพื่อป้องกัน
ค่ะ
จอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกไม่ให้ทำให้เกิดตาบอดใช่ไหม
ค่ะ
อะไรกันเนี่ย
กลายเป็นว่าทานแล้วทำให้ Interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โดยโดยการรับประทานแค่นั้น
สิบห้าวัน วันละ สามร้อย มิลลิลิตร เพราะฉะนั้น งานวิจัยชิ้นนี้ ผมต้องเรียนว่า นี่คืองานวิจัย ชิ้นแรก ของโลก
อืมค่ะ
นะที่คณะนักวิจัยของเราค้นพบนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะช่วยคนได้เยอะทีเดียว ผมประกาศงานนี้เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาในประเทศไทยก็ไม่ตื่นเต้น แต่ถ้าผมประกาศงานนี้ในอเมริกา วุ่นวายแน่นอน น้ำมังคุดของเราก็ผลิตกัน แล้วก็เราก็ใช้มังคุดจากชาวสวนยกระดับราคามังคุดไปเรื่อยๆ ผมคิดว่า จากการที่ทำทำวิจัยเกี่ยวกับมังคุด เราได้สร้างมูลค่ามังคุดมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งสักวันหนึ่งเนี่ย ผมว่ามังคุดจะขาดตลาด นะครับ
อืม
สักวันหนึ่งมังคุดจะขาดตลาด เพราะฉะนั้นล้มสวนยางดีไหมปลูกมังคุดดีไหมอันนี้พูดกันเล่นๆนะครับ อยากจะฝากงานวิจัยของเราให้เป็นมรดกของคนไทยนะครับ เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ นักวิทยาศาสตร์ไทยล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ทรัพยากรธรรมชาติบ้านเรา ยกระดับคุณภาพชีวิตโดยการปรับภูมิสมดุล แล้วภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพ ทุกคนมีสุขภาพดี เราก็จะมีกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคุณทรัพย์สมบัติที่เราจะฝากไว้ให้กับสังคมไทยครับ
ค่ะ